เริ่มต้นข่าวแรกผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะตรวจเยี่ยมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ค่ะ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานรับทราบปัญหาพร้อมทั้งให้โอวาทในการปฏิบัติราชการพบปะกำลังพลเพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโดยมีพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนำกำลังพลและบุคลากรของหน่วยร่วมให้การต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปผลการดำเนินงานและรับมอบนโยบายในการทำงานที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจและเสียสละในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ยากลำบากอันที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความผาสุกมีความมั่นคงปลอดภัยจนให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเป็นที่ยอมรับและได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่